โอ้โหน้ำครับผมผู้ชม สวยอลังการเลยครับผม ครับ สวัสดีครับผม วันนี้วันที่6ครับผม เจอแล้วครับผมรังหนึ่ง เพิ่งไม่ออกหากินเลยครับ ไม่มีตัวเข้าตัวออกเลย ต้องเดินสุ่มหาครับผม เช้าลมแรงครับ ข้างบนครับผม น่าจะเห็นกันอยู่ครับผม นี่ครับ ดำๆ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม ต้นก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ พอขึ้นได้ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผมต้น รอยมีคอนเก่าครับผม รอยคอนเก่า นี่ก็ใต้รังครับผม พอได้อยู่ครับ คิดว่าน่าจะนางฟ้าอยู่ แต่กลัวจะแก่ไปหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำกบกัน ครับผู้ชม พอได้อยู่ครับผม น้ำเต็มอยู่ แต่หัวเล็กไปหน่อย โอเคครับ โอเคครับผม ตั้งกล้องได้ครับผม พอได้พอได้ โอเคครับ ครับผม ตัดครับผม ขอแผลครับ ผมใหม่ทุกครั้งครับผม ตัดครับ ดูของครับผม พอได้สะสมครับ เดี๋ยวปล่อยแม่เขาออกก่อนครับผม มีแม่ลง โอเค ผึ้งโซนนี้มาทีไรไม่ค่อยได้น้ำครับผม แต่ก็ต้องมาเพราะว่าแหล่งเก่าเราหายไปหมดแล้ว มันยังไม่ถึงขวบครับผม ตัดเขาขอตัวอ่อนนะครับผม ขึ้นมาแล้ว ขอครับ ครับผมตัวอ่อนสวยๆเลย รอบสองครับผม หย่อนลงครับผม ไม่งั้นลงไม่ได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลงไม่ได้ครับผมถ้าไม่หย่อน หย่อนแล้วครับผม โอเค โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมไปต่อครับผมเผื่อฟุกขอบคุณครับครับผม เดิน เลาะหาผึ้ง เจอมิมครับผม มิมตัวผู้ หลังนิดเดียวครับผม น้ำเต็มเปี้ยเลยครับ สวยมากเลยกลมบล็อกเลย สวยครับผู้ชม โอ้โหแหลมเลยครับผม <laughs> โอเคครับไปต่อครับผมเผื่อฟุกอีก ครับผู้ชมสวัสดีอีกรอบครับผม โอ้ยอย่างนี้ สวยเลยครับผม เห็นไหมครับ ทรงดี แต่ไม่รู้จะมีน้ำไหมเพราะโซนทางนี้ไม่ได้มานานมากครับผม แล้วมาทีไรก็ไม่เคยมีน้ำ ลุ้นครับผม ลุ้นกันครับ เหนื่อยหน่อยวันนี้ เดินใต้คลอง แต่เห็นรอยเขาตัดไปใหม่ๆเลยแสดงว่ารังนี้เขาไม่เห็นครับผม โอเคครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งครับผม ได้เป็นกำลังใจครับผมในการลงคลิปครับขอบคุณครับ นี่ครับผม เดินได้อยู่ครับผม ลงได้ครับคุณผู้ชม สวยเลยครับซุ่มอย่างนี้นี่เอง สวยครับผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตทำครบครับผม ไปครับผู้ชม ครบเสร็จแล้ว ฉุกเฉินครับผม คอมมิวนิสต์ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ พอได้ครับพึ่งอยู่ข้างบนครับผม ไปครับขออนุญาตจุดครบเลยครับผม ดูทางขึ้นครับผมขึ้นตามรากมัน ขึ้นตามรากครับผมจุดครบก่อน จุดไม่ค่อยติดครับผมครบ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับผม โอ้น้ำครับผมผู้ชม สวยอลังการเลยครับผม รังใหญ่ครับ รอบสองครับผม รอบแรกครับผมสอดกลางไปแล้ว โอ้เหนื่อยขึ้นยาก โอเคครับผมตั้งกล้องครับสุดยอดเลย อลังการเลยผู้ชมน้ำ ขออนุญาตตักครับ ขออนุญาตตักนะครับ เกสรครับผม แยกเกสรครับผม โอ้ เกสรนานาชนิดครับ วางไว้ก่อนครับผม โอ้ สวยผู้ชม เดี๋ยวปล่อยแม่เขาออกก่อนครับผม โอ้โหน้ำฉ่ำๆเลยครับ โอเคครับผม ตัวอ่อนครับผม ตัวอ่อนนะครับ โอเค ขอสองชิ้นครับผม สวย หมอควันครับผม ตอนนี้นั่งอยู่กิ่งเล็กครับผมไม่ได้ขึ้นคลองคอน ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชมครับ ใส่ถุงก่อนเพราะว่าตัวอ่อนรอบแรก ฉันครับผม โอเค ครับผม ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยครับผมขอบคุณครับ ครับผู้ชม ขาเดินกลับ โอ้โหเจอมิมอีกรังครับผม หัวน้ำป่องเลย เท่าแขนนี่ละมั้งครับ เก็บครับผมพอดีมีคนสั่ง โอ้โหมิมก้อนใหญ่ครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับผม สวยๆโอ้ผู้ชม หัวน้ำก้อนโตๆเลยครับผม ฝอไปนิดนึงครับผมแต่ก็พอได้ครับ เต็มอยู่ ฝั่งหนึ่ง โอเคครับผม โอ้สวยอยู่ น่าจะมันเกินครึ่งโลครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ครับผู้ชม เดินเลาะมาเรื่อยๆครับผมเจออีกแล้วครับผม ยังไม่ค่อยโต ยังไม่ค่อยโตครับผม ดูทรงน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาครบครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนครับผม เนี่ยครับ ขออนุญาตครับผม เดี๋ยวไปเอาครบก่อน พอไม่ได้เอาของเข้ามาครับผมเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวออกไปเอาของก่อนครับผมออกทำครบมาด้วย โอเคครับผม ลุยเลยครับ เดี๋ยวจุดครบก่อนครับผม ดูเหมือนว่าจะมีคนมากวนครับผม เราเขาตัดมันน่าจะวันสองวันเอง จุดครบครับ แต่ลงกินดอกสาบกาให้ลุ่มเลยครับผม จุดครบแล้วครับผม โอ้อ่อนครับผม โอ้แต่น้ำสวย ขอครับ ขอน้ำครับผู้ชม ขึ้นไปขอน้ำครับ